인사말을 가장 먼저 기본으로 예인과 배웠고요.
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะก็จะมี
처음 에 네, 헷갈렸어요. 여자가
สวัสดีค่ะ
인사하는 건가요?
네, 그리고 남자분이 ครับ
네, 그래서 한번 잘못했다가 여자가 하는 인사로 해서 실수한 적이 있었어요. 예.
ค่ะก็จริงๆแล้วนะคะคุณจุงกีบอกว่ารู้คำทักทายเป็นอย่างแรกเลยนะคะแต่ว่าตอนแรกๆเลยอะค่ะคุณจุงกีสับสนมากเพราะว่าผู้หญิงต้องใช้ค่ะแล้วก็ผู้ชายต้องใช้ครับใช่ไหมคะแต่ตอนแรกเขาแบบสวัสดีครับไปเลยอะค่ะเขาก็เลยแบบว่าเหมือนมีคนแบบคิดว่าทำไมเขาต้องใช้ค่ะแต่ไม่ได้ใช้
ครับ อ๋อ
그
ครับนะคะ
개인적인 생각 에 그 태국식 인사가 이렇게 손을 합장을 하고 สวัสดีครับ
อ๋อ
이렇게 인사를 하잖아요. 그 굉장히 태국식 인사가 사람을 기쁘게 하는 것 같아요. 왜냐면 이게 뭔가 예의 바른 행동 같고, 예, 굉장히 예의 바른 인사법인 것 같아서 기분이 좋아요.
ค่ะแล้วก็คุณจุงกีบอกว่าตอนสวัสดีครับใช่ไหมคะจะต้องไหว้ใช่ไหมคะคุณจุงกีบอกว่าการไหว้เนี่ยเป็นการแบบที่รู้สึกว่าเคารพมากแล้วก็แบบรู้สึกดีมากที่แบบใช้แบบไหว้อะค่ะเพราะว่าคิดว่าแบบเมืองไทยเป็นเมืองที่แบบสุภาพมากๆคุณจุงกีเลยรู้สึกดีใจค่ะ
ครับ ครับ ฮะ ครับ แต่พี่บีครับบอกคุณจุงกีนิดหนึ่งวันนี้ผมอยากจะสอนภาษาไทยเขาสักสองประโยคซึ่งประโยคแรกเนี่ยผมติดใจมาจากน้องๆทาง Twitter ที่ให้ผมให้เขาสอนเขาพูด
네.
คือคำนี้ครับ
네, 일단 오늘 MC 분 이 준기 씨한테 태국어로 두 단어를 알려주신 대요.
ครับ ครับ
아, 정말요?
ฮะ
네, 요즘 태
네.
ฮะ
국에서 되게 유행하고 있는 단어인데
네.
들어보세요.
อย่างแรกคือให้พูดคำว่าหญิงไทยผอมมากครับผม
닝, 타이, 펑,
หญิงไทยหญิงไทย
닝, 타이,
ผอมมาก
펑,
มันพี่บีแปลเขานิดนึงครับว่าแปลว่าผู้หญิงไทยหุ่นดี
네, 이 뜻이 태국 여성의 몸매가 너무 좋아라는 뜻이에요.
ครับผู้หญิงไทยสวยไหมครับ
닝, 타이,
네.
ผอมมาก
닝, 타이, 펑.
นะฮะ
와우.
ลองนะครับอีกหนึ่งคำครับ
네.
เพื่อตัวเขาเลยครับ
네, 또 한 가지는요. 준기 씨를 말하는 그런
네.
ฮะ
단어래요.
หลังจากที่
네, 들 어보 세 요.
이제 못 믿겠어요.
ครับ
เขาบอกว่าไม่อยากเชื่อคุณคิวแล้วอะค่ะ
ไม่ผมพูดจริงคำนี้เพื่อตัวเขาเลยเพราะว่าหลังจากที่ผมเจอเขาด้านบนได้เห็นหน้าเขาใกล้ๆผมนึกคำนี้ผุดเข้ามาในหัวเลยครับมันเหมือนมีนิมิตเข้ามาว่าจะต้องสอนเขาครับ
네, 방금 MC분이 위에서 준기 씨를 딱 처음 보셨을 때 그 단어
네.
ฮะ
가 딱 떠올랐대 요.
뭐 죠?
ฮะ
아, คืออะไรอะคะ
ด้วยความที่เขาหล่อเขาหน้าใสอะไรเงี้ย
왜 냐면 피부도 너무 좋 으시고 너무 잘생
ครับ
네.
겨 셔서 이 단어가
ฮะ ผมจะสอนเขาว่าน้ำเป๊ะ
나,
น้ำเป๊ะ
란베야.
너무 완벽해, 완벽하다, 너무 완벽해라는 뜻이에요.
통림베야.
แปลช่วยแปลให้เขาว่าคำว่าหน้าเป๊ะมันแปลว่าคือหน้าดีแบบองค์ประกอบในหน้าหล่อมาก
진짜 그 뜻이
Exactly, exactly.
얼굴이 너무 완벽하대요. 눈, 코, 입 다 너무 완벽하다고.
จริงๆ เอ้าจริงๆไม่เชื่อจริงๆ
진짜 래요.
เอ้าไม่เชื่อชูให้เขาหน่อยจริงๆจริงๆ เอ้าจริงๆ
이거는 제 입으로 말하기가 조금.
เขาบอกว่าเขาไม่อยากพูดเพราะว่ามันรู้สึกเขินมาก
นะ